แบบรูปสามเหลี่ยมปาสคาลทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะครับข้อดูครับข้อนี้ ข้อนี้มันเป็นแบบรูปนะครับของข้อสอบที่เด็ดนะฮะ อ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ รูปแบบของเขาคือแถวที่หนึ่งเห็นไหม สามเหลี่ยมปาสคาลบอกว่าให้เอาเลขหนึ่งเนี่ยเติมเข้ามาซ้ายขวาซ้ายขวา และจากนั้นนะฮะเอามาบวกกันนะ หนึ่งบวกสองจะได้สาม อ่าสองบวกหนึ่งก็ได้สาม เติมซ้ายเติมหนึ่งซ้ายเติมหนึ่งขวา บวกอีกนะฮะหนึ่งบวกสามได้สี่ สามบวกกับสามเป็นหก แล้วก็สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับเติมหนึ่งซ้ายขวา ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับเช่นอันนี้หนึ่งบวกสี่ได้ห้า สี่บวกหกได้สิบ หกบวกกับสิบก็ได้อะไร ได้สิบนะหกบวกสี่ได้สิบนะฮะแล้วก็สี่บวกหนึ่งได้ห้า เติมนี้ไปเรื่อยแบบนี้ เขาถามว่านะฮะ เอ่อเมื่อเรารู้สถานการณ์ของโจทย์เขาให้มาแล้วนะครับเขาถามว่าถ้า เมื่อเราเขียนนะเมื่อเราเขียน ในแนวนอนเรียงกันจะได้ดังต่อไปนี้เช่นอันนี้ เลขหนึ่งใช่ไหมอ่านี่เลขหนึ่ง อ่า นี่เลขหนึ่งนะครับนี่เรียงมาเป็นสิบเอ็ด นี่เรียงมาเป็นหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นหนึ่งสามสามหนึ่ง เรียงนี้เลยฮะหนึ่งสี่หกสี่หนึ่ง ไปเรื่อยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งห้าอะไร หนึ่งห้า เอ่อหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สิบก็คือหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง เป็นตัวเลขเรียงพรึบอย่างเงี้ยฮะ แบบนี้ เขาถามว่าไง เอ่อเขาถามว่าถ้า ถ้าเลขโดดในหลักแสน ของแถวที่เจ็ดคือ A เดี๋ยวหาแถวที่เจ็ดดิแถวที่เจ็ดคืออะไรครับ แถวที่เจ็ดเราก็เติมครับเติมเติมหนึ่งเข้าไป นั้นเราเติมหนึ่งเข้าไปนะฮะเช่นอันนี้อาจจะเป็น เติมหนึ่งเข้าไปซ้ายเติมหนึ่งเข้าไปขวานะครับเดี๋ยวเราลองลบนี้ออกก่อนนะ เติมซ้ายแล้วก็เติมขวานะครับนี่ อันนี้หนึ่งกับ ห้าบวกกันได้หก อันนี้ห้ากับหก ห้ากับสิบบวกกันได้ สิบห้า แล้วก็ตรงนี้ สิบบวกสิบได้ยี่สิบนะฮะแล้วก็เอาสิบห้าบวกกันนะนี่ก็ได้เท่าไหร่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะฮะ เออประมาณนี้ครับเติมแบบนี้ไปเรื่อย นะฮะ โอเคนะงั้น เอ่อใน ข้อนี้นะครับก็คือแถวที่อะไรฮะแถวที่เจ็ดใช่ไหม แถวที่เจ็ดก็คือคำตอบคือหนึ่งหก หนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ เอ่อเขาอยากได้หลักแสนนะหลักแสนเนี่ยนี่ นี่ นี่โอ้หลักแสนเหรอ นี่หลักแสนคือเลขอะไรครับเลขสอง เนี่ยเนี่ยสองแสนกว่าๆเนี่ยหลักแสนคือเลขสองไป งั้น A เลยตอบสองนะฮะ อ่าโอ้โห มาดูข้อที่ ต่อไปครับดูเลขหลักโดดของหลักอะไรครับหมื่นล้าน หมื่นล้านในแถวที่แปดนะฮะคือ B อ่ะเราก็ทำต่อนะฮะทำต่อเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราทำต่อนะครับ อ่าตัวต่อไปครับก็เติมอะไรครับเติมหนึ่งเข้าไป เติมหนึ่งเข้าไป นะหลักที่แถวที่แปดนะฮะเติมหนึ่งซ้ายเติมหนึ่งขวามา อ่าเติมหนึ่งเข้าไปนะฮะอันนี้สิบยี่สิบเนาะ ก็เอาหนึ่งนะฮะ อันนี้แถวที่แปดนะครับหนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ด อ่าหกบวกกับสิบห้าก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่อ่ายี่สิบบวกสิบห้าเป็นสามสิบห้า แล้วก็ยี่สิบกับสิบห้าก็กลายเป็นสามสิบห้าไปนะครับสิบห้ากับหกก็กลายเป็น อ่ายี่สิบเอ็ดแล้วก็หกกับหนึ่งบวกกันได้เจ็ด นะฮะตามนี้ฮะ อ่า ไอ้คำว่าหมื่นล้านคืออะไรหมื่นล้านเหรอเดี๋ยวเขียนหนึ่งล้านก่อน หนึ่งล้านศูนย์กี่ตัววะเนี่ยหนึ่งล้านประมาณนี้นะนี่หนึ่งหนึ่งล้านนะ เออถ้าเป็นหลักหมื่นล้านล่ะก็เขียนหลักหมื่นมา เขียนเลขหมื่นมานะครับเนี่ย อ่าหมื่นใช่ไหมหมื่นหมื่น ประมาณนี้นะครับก็คงจะเป็นศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหลักนะฮะ อ่ะไล่ไปนะฮะสิบเอ็ดหลักนะฮะ นะตัวที่สิบเอ็ดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตอบเจ็ดนะฮะ B คือตอบเจ็ดไป นะฮะโอ้โหแบบนี้เลยนะฮะ ต่อไปครับแถวที่เก้านะฮะหลักล้านล้าน เออแถวต่อไปคือเลขอะไรนะครับก็ แถวต่อไปคือเลขอะไรเหรอนะฮะ อ่ายกคอสีชมพูแล้วกันนะฮะเติมหนึ่งเข้าไปอีก <laughs> มาจะลกๆหน่อยนะฮะอาจจะลกๆนิดนึงนะครับเติมหนึ่งเข้าไป เติมหนึ่งเข้าไปเอาหายไปไหน โอเคนะครับเติมหนึ่งเข้าไปนะครับตัวนี้ ได้อะไรออกมานะครับก็ เติมหนึ่งซ้ายหนึ่งขวานะครับ อันนี้บวกกันได้แปด นะฮะ เจ็ดบวกกับยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบห้าก็เป็นห้าสิบเจ็ด อันนี้ได้เจ็ดสิบอันนี้ได้ ห้าสิบเจ็ด ห้าห้าสิบหกสิ ห้าหกห้าหกตัวทีห้าหกนะครับ นี้บวกกันยี่สิบเอ็ดกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบแปด แล้วก็อันนี้บวกกันได้แปดครับอันนี้หนึ่งนะครับ เออหลักหลักล้านล้านทำไงหลักล้านล้านเหรอ เขียนหนึ่งล้านก่อนเขียนหนึ่งล้านก่อนนะครับ หนึ่งล้านจึ๊กอันนี้หนึ่งล้านแล้วนะ เพิ่มอีกล้านหนึ่งเพิ่มอีกล้านหนึ่ง นี่เนี่ยเนี่ยนี่หลักล้านล้าน <laughs> หลักที่อะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวที่สิบสามนะครับไล่จากขวาไปซ้ายนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคือแปด เนี่ยนี่คือ C ครับ ดังนั้น A บวก B บวกกับ C คำตอบคืออะไรนะฮะก็มีสองมีเจ็ดมีแปดบวกกันสิบห้าอ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองโอเค